สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเสียง Sony MHC RV7 นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวแรงของ Sony เลยนะ ได้ ไอ ซี เบอร์สูงสุดของ Sony เลยนะครับ ตัวนี้นะ แจ่มจริงๆนะครับ มีระบบ link surround ด้วยนะครับ ทำคู่หน้าได้เป็น สี่ ตู้เลยโดยการกดระบบลิงก์นะครับ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันก่อนนะครับ และจบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test นะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
Is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, I
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ Sony MHC RV7 นะครับ เป็นตัวแรงของ Sony ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า สองร้อยสิบห้า วัตต์คูณสองนะครับ เป็น สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ rms นะ สี่พันเจ็ดร้อย วัตต์ pmpo นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ไอ ซี เบอร์แรงนะ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้วอย่างดีนะครับตัวนี้ได้ทำการโมพัดลมให้ติดตลอดเวลาด้วยเพื่อระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับ เสียบไฟพัดลมจะทำงานทันทีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธนะครับ แล้วก็จะมี USB ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันปุ่มกดเปลี่ยนเพลงลดเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังให้ดูอีกทีนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ volume ดีไม่รวนนะ หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะครับ FM รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับต่อเสาอากาศยาวๆนะครับ ออกนอกตัวบ้านจะติดสเตอริโอนะครับ แต่ถ้าต่อสั้นๆ บางทีอาจจะไม่ติดสเตอริโอนะ แต่รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ ปุ่มกดใช้งานได้หมดตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ จะมีระบบลิงก์นะครับ กดระบบลิงก์ปุ๊บ ช่อง surround ที่เราใส่จะกลายเป็นคู่หน้าอีกตัวเลยนะครับ เป็นคู่หน้าอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ เท่ากับว่าฟังคู่หน้าได้สี่ตู้เลยนะตัวนี้ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ นี่นะครับโดยรวมสภาพเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังและจะอธิบายด้านหลังให้ฟังนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ถ้าเสียบไฟปุ๊บพัดลมจะติดทันทีเลยนะ นี่นะครับอาอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บหนึ่งนี่นะครับ ช่องเสา FM นะครับเสียบช่องสัญญาณที่ตัวนี้เลยตัวบนนะครับช่องเจ็ดสิบห้าโอห์มนะครับตัวนี้เป็น line aux นะครับเป็น line MD in นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่า line out นะครับ อ่าแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับ แดงดำจะเป็นช่องเสียบลำโพงคู่หน้านะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับอันนี้เป็นคู่หน้านะส่วนฟ้าดำตัวนี้จะเป็นช่อง surround นะครับตัวนี้จะมีแค่ระบบ surround นะถ้ากดลิงก์นะครับช่อง surround จะกลายเป็นคู่หน้าอีกคู่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสีฟ้านี่จะเป็นคู่บวกนะครับ สีดำจะเป็นคู่ลบนะนี่นะครับต่อได้ตามนี้เลยนะครับ และตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน บลูทูธและ USB จะมาอยู่ในฟังก์ชันเกมนะครับ ส่วน อาร์ ซี เอ ด้านหน้าตัวนี้จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธไปให้แล้วนะครับ นะครับอันนี้จะอยู่ในโหมดเกมนะครับช่องไมโครโฟนใช้งานได้นะครับ test ให้แล้วนะครับ ช่องถ้าจะต่อ aux ให้ไปต่อด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะใช้งานไม่ได้นะไปแปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันได้เลยนะครับสวัสดีครับมาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ Sony MHC RV7 นะครับตัวแรงมาอีกตัวแล้วนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ได้ ไอ ซี เบอร์แรงสุดของ Sony เลยนะครับ แจ่มๆไปเลยนะครับแล้วเสียงดีมากครับตัวนี้ทั้งเบสกลางแหลมนี่ครบเลยนะครับแล้วก็มีระบบ ดี เอส พี เสียงก้องกังวานนะเพราะมากครับตัวนี้นะครับจะมีแค่ระบบ surround นะแต่ระบบ surround เขาจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับจะมีคำว่าลิงก์นะครับตัวลิงก์นี่อยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับกดให้เป็นลิงก์ surround นะครับจะทำให้ช่อง surround เป็นคู่หน้าได้อีกคู่หนึ่งเลยนะครับเท่ากับว่าตัวนี้ถ้ากดระบบลิงก์นะครับจะมี คู่หน้าเป็นสี่ตู้เลยนะครับตัวนี้กำลังขับค่อนข้างสูงครับสองร้อยสิบห้าวัตต์คูณสองนะครับสี่ร้อยสามสิบวัตต์ rms นะ สี่พันเจ็ดร้อย วัตต์ pmpo นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับเดี๋ยวเสียบ power ตัวนี้นะครับได้ทำการโมพัดลมให้ติดตลอดเวลาแล้วด้วยนะครับเวลาเสียบปั๊บปุ๊บพัดลมจะทำงานทันทีเลยนะครับตัวนี้เพราะรูระบายร้อนเขา ไม่มีนะครับจะมีแค่อ่าเป็นพัดลมเฉยๆนะครับและพัดลมโซนี่จะทำงานก็ต่อเมื่อเปิด volume เสียงดังนะครับเกิน volume สิบห้าขึ้นไปนะครับ นี่นะครับหน้าจอแจ่มมากๆครับตัวนี้ที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงพัดลมด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกฟังก์ชันให้ให้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้งานฟังก์ชันบลูทูธและ USB นะครับ ช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในโหมดฟังก์ชันเกมนะครับ FM สัญญาณชัดเจนนะครับ ต่อเสาอากาศยาวครับ จะรับสเตอริโอได้นะครับ ถ้าต่อสั้นจะไม่ค่อยติดสเตอริโอนะ แต่รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ aux ด้านหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ส่วน aux ด้านหน้านี่ไม่สามารถใช้งานได้นะ ผมได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธและ USB ไปแล้วนะครับ aux ด้านนี้จะเป็นคำว่าเกมนะครับ นี่นะครับ game input ตัวนี้จะใช้งานไม่ได้นะ เพราะแปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธแล้ว ช่องไมโครโฟนใช้งานได้นะครับ เทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ซีดีใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ หน้าจอแจ่มจริงๆนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ กด power ตัวนี้นะครับ รอรีเลย์ดังนะครับ อ่ารีเลย์ดังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมา test ฟังก์ชันอ่า tuner กันก่อนนะครับ FM นะ ตัวนี้ถ้าต่อเสาอากาศยาวๆออกนอกตัวบ้านจะล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ
สำหรับตรงเนี้ยครับ
นี่นะครับ รับสัญญาณได้ชัดมากครับ
ผู้ป่วยยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลือ Give Never Stop จะดำเนินต่อไป
อ่ะแล้วเดี๋ยวมา test
เพราะการให้เล็กๆของทุกคนคือพลังการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณที่เป็น
ฟังก์ชันบลูทูธกันเลยนะครับ กดฟังก์ชันไปที่โหมดเกมนะครับ แต่ถ้าโหมดเกมเนี่ย อี คิว เขาจะ default อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ต้องมาปรับ อี คิว ตลอดนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ เราสามารถจะปรับ อี คิว ไว้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมจะปรับ อี คิว ไว้ตามที่เราชอบนะ นี่นะครับ แล้วก็เราก็มา Memory ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดค้างไว้ประมาณสักสามวิ นี่มันจะขึ้นคำว่า Memory นะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับพอเวลาถ้ามุดเราเปลี่ยนโหมดปุ๊บ
ธุรกิจอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว
อ่าแล้วเปลี่ยนมาที่โหมดเกมนะครับ อี คิว เขาจะ default มาที่ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย จะขึ้น อี คิว ที่เราตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวมา test ฟังก์ชันบลูทูธกันนะครับ โหมดเกมของตัวนี้จะรับสัญญาณได้เต็มเลยนะครับ แต่จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องมาปรับ อี คิว ใหม่ทุกครั้งนะครับ เปิดไปที่หน้าบลูทูธนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ ชื่อบลูทูธเขาจะชื่อว่า เอช ดับเบิลยู บี ที นะครับ กดเลยครับ จับคู่ครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
เปิดเสียงโทรศัพท์ให้สุดเลยนะ อ่า เดี๋ยวมา test เพลงกันนะครับ มาฟังแนวสตริงกันก่อน สัญญาณมาเต็มครับตัวนี้ โหมดก้องกังวาน ดี เอส พี เฉพาะมาก นี่นะ กดตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่อง surround ธรรมดานะ ถ้ากดลิงก์เมื่อไหร่
และไม่คิด
จะเป็นคู่หน้าได้สี่ตู้เลยนะครับ
ก็ยังเว้นที่ว่างให้เธอ ให้เธอใช้เวลาส่วนตัว
ตัวนี้นะ ผมได้ทำการเพิ่มปุ่มนะครับ ปุ่มเดินหน้านะครับกับปุ่มถอยหลังนะ เดินหน้าจะอยู่ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดนะ
ใช้เวลา
เปลี่ยนเพลงแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดถอยหลังนะ ปุ่มนี้นะถอยหลัง เนี่ยกลับมาเพลงเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังแนวลูกทุ่งกันบ้างนะ
ไม่คิดเข้าไปวุ่นวาย
มาฟังเพลงแนวลูกทุ่งครับ stage กว้างมากตัวนี้ ระบบก้องกังวาน ทำให้เสียงเพราะมากครับ ไฟสเปกตรัมสามารถเปลี่ยนได้นะโดยกดปุ่มนี้นะครับ สเปกตรัม แบบสอง แบบสาม นี่นะครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบนะ
อยากปักป้ายแขวนขึ้น
หรือจะปิดหน้าจอก็ได้นะครับ
ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอก
ปุ่มปรับ อี คิว นะครับ จะมีอยู่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ โหมดที่หนึ่งนะครับ Music อี คิว นี่นะ ก็กดเลื่อนได้นะครับ
ป้ายแล้วคง
กดเลื่อนไปเรื่อยเนี่ย Rock Pop Jazz นะครับ เมนูที่สอง Movie อี คิว นะครับ นี่นะ เมนูนี้ Game อี คิว นะครับ
หักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัว
นี่นะครับ ปรับ อี คิว เองนะครับ กดปุ่มซ้ายหรือขวาตัวนี้ก็ได้นะ กดมาเลยนะครับ ตัวนี้จะปรับได้สามแบนนะ เนี่ยครับ ซ้ายสุดจะเป็นเสียงเบสนะ ตรงกลางก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ ขวาสุดเป็นเสียงแหลมนะ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม ดี เอส พี เสียงก้องกังวานนะครับ
มารังแก
ปุ่มนี้เป็นปุ่ม groove นะ อันนี้คือ groove ธรรมดานะครับ อันนี้ปิด groove เสียงจะบางลงนะครับ ถ้าหนักแน่นนะครับ ต้องเป็น V Groove เท่านั้นนะ
โดนผ่าหยอดตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบาก โดนขวากปักอกติดแจ ใครๆเขาก็ไม่แล นอนเงียบ
เดี๋ยวผมจะหา เพลงที่มีจังหวะ อี ดี เอ็ม นะครับ จะได้ยินเสียงเบสนะ
โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ห้ามห่วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความ
อันนี้จะเป็นเพลงแนว อี ดี เอ็ม นะครับ เบสแน่นมากครับตัวนี้ เบสแน่นจัดจ้านเลยนะ ทั้งเบสกลางแหลมนี่ ถือว่ามาครบเลยทีเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวมา test ฟังก์ชัน USB กันนะครับ เสียบไปได้เลยนะตัวนี้ ระบบจะตัดเป็น USB อัตโนมัติเลยนะครับ
นั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือน
อันนี้ปุ่มถอยหลังเพลงนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนหน้าเพลงนะครับ กดค้างไว้จะเป็นเพิ่ม volume ของบลูทูธและ USB นะครับ นี่นะครับ กดค้างไว้ อันนี้คือเสียงเต็มแล้ว อันนี้กดค้างก็จะลด volume ลงนะครับ นี่นะ ลด volume สัญญาณจะมาช้าจะมาเบามากครับ จะสังเกตไฟสเปกตรัมจะไม่ขึ้นนะ กดให้สุดนะครับ ให้มันดังสุดเลยนะ นี่นะครับ
ไว้ในใจมันนานแสนนาน ทรมานกับคำว่า
ใครที่ชอบ Sony ที่เสียงมาครบๆแน่นๆนะวัตต์สูงๆตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ ผมว่าเสียงดีกับพวกตระกูล จี เอ็น อีกนะครับ ถ้าจะเข้าโหมดบลูทูธนะ ต้องถอด USB ออกทุกครั้งนะครับ นี่นะ
Mode.
ถอด USB ออกแล้วครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ย้ำนะในโหมดบลูทูธและ USB นะสองปุ่มนี้ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มถอยหลังนะ กดค้างตัวนี้ จะเป็นเพิ่มเสียงนะครับ กดค้างตัวนี้จะเป็นลดเสียงนะครับ ดูนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ นะกลับมาเพลงเดิมนะ ถอยหลังไปอีกก็ได้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้รับ
เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ Sony rv7 นะครับ สวัสดีครับ